กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
เดี๋ยวตากล้องข้างหลังก็โดนด้วยหนึ่งเครื่องแน่นอน
ต้องโดนนางโดนแน่นอนพิเศษลูกค้าจากตุ๊ดต่างแดนน่ะน้องนัทมีอะไรให้
ฮะ
ต้องมีอะไรให้ต้องมี
มีเลย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เฟเฟ่อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
โจครับโจน้องโจเนาะน้องโจ
ต้ องเรียกว่าคุณโจ้ไม่ได้วันนี้ต้องเรียกคุณ
เรียกว่าน้องโจ
ต้องเรียกคุณโจ
โจ้
เนาะก็คือแกงตลอด
วันนี้จะพาคุณโจ้ค่ะมารู้จักกับมือถือ iPhone รุ่นใหม่ iPhone 12 ของเรานะคะแล้วร้านที่เรายืนอยู่นะตอนนี้ก็คือร้าน นี้ค่ะตามนัดค่ะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้าน
ตามนัด
ว่าวันนี้เขาเชิญพวกเรามาเพราะว่ามาดูมือถือรุ่นใหม่ก่อนใครๆนะรบกวนคุณโจ้นั่งก่อนค่ะคุณโจ้จะนั่งค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับอยู่นี่มา18
ยังไง
ปีครับผม8 ปีครับก็เปิดร้านนี้มาได้2 ปีแล้วครับก็ฝากตัวด้วยครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาขอรายละเอียดหน่อยในการทรายมือถือรุ่นใหม่ตรงนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับ อย่างนั้นแหละครับต้องมีวีซ่า12 เดือนก่อนวีซ่ามีเท่าไหร่ต้องใช้ได้สามารถคูณ2ครับคือ1
อ๋อ
ปีก็คือได้2
ปุ๊บอะไรเรียบร้อยปุ๊บขอมาฟังโปรโมชั่นตัวใหม่ของ
ได้ครับผม
ตัวนี้ก่อน
จริงๆเนี่ยมันมีโปรโมชั่นหลายอย่างมากแต่ว่าเดือนตอนเนี้ยก่อนวันที่23เนี่ยครับก็คือว่าจะมีเน็ต500กิกเลย
อื
เน็ต500กิกคือไม่ต้องง้อไม่ต้องง้อเน็ตบ้านเลยครับผมจะล่มอะไรก็ใช้อันนี้แหละ
มเน็ต 500 กิก อืม โอ้ดีเนาะดีดีดี
ครับโทรกลับไทยก็ฟรีครับ
เราต้องทำยังไงให้ได้เน็ต500 จิกอย่างนั้นน่ะ
ก็คือบอกผมเลยผมจัดการให้
อุ้ย
อืม
พามาถูกร้านแล้ว
สนใจน่า
ใช่ครับผม
เห็นไหม
สนใจมาก
โทรกลับไทยก็ได้ฟรีครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะญี่ปุ่นจีนเกาหลีอะไรเงี้ยก็ด้วยอืม
นอกจากนั้น แล้วสีที่ให้เลือกมีสีอะไรบ้างตอนนี้ที่มี
มีอยู่สี่สีครับสี
สี่สี
สามสีหลักๆที่มีอยู่แล้วก็คือขาวทองดำนะครับผมแต่ว่าอันใหม่คือสี
ขาวทองดำ
Pacific Blue คือสีน้ำเงินนะครับผม
แปซิฟิกบลูอืม
เป็นสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ
โอเค
เป็นสีด้านครับผมใช่ครับ
นี้คร่าวๆ
ไอโฟนเนี่ย12เนี่ยมีอยู่4รุ่นนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้เนาะ
อืม
มีมินิ iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ4รุ่น
อืม
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้บอกราคาโปรโมชั่นเลยราคาแพ็กเกจ
ครับอยู่ที่139เหรียญนะครับผมต่อเดือน
139 ต่อเดือน
39 เหรียญ
ใช่แต่ว่าหลังจากวันที่23เนี่ยก็จะเป็น149แทน
อ
นะครับเพิ่มอีก10 ดือลนะครับก็คือถ้าตอนเนี้ยลดไปได้240ดอลภายใน2ปีนะครับประหยัดไป้นะครับ
ม โอ
ใครรีบมานะก่อน23นะคะยังจะได้ราคาเดิมอยู่นะก่อนที่จะต้อง
ใช่รีบมานะ อืม
top up ไปอีก10 ดอลนะประหยัดมาก่อนมาเอาไว้ก่อนนี่แหละเพราะวันนี้ต้องกี่เครื่องนะ
ดีมากดีมากจริง เครื่องเดียวก่อนเนาะอันนี้มาเครื่องเดียวก่อนเนาะ
เครื่อง จะไปพออะไรนะผู้ชายเยอะแยะวันนั้นนะอยู่น้องนั่นน้องนี่คุณนั้นคุณนี้เธอมีตั้งเยอะแยะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว อย่าแกงเก่งเนาะแกงเก่ง
ไม่เก่งเดี๋ยวพี่อาจจะต้องมาจัดแล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่าพี่เฟย์ต้อง10เครื่องเหมือนกันเนาะ
ไม่พออ่ะพี่ว่า20ไปเลยน่ะ
ไม่พอ แบ่ง
มันเหมาะกับคุณพี่มากๆเลยอ่ะหนูลองจับซีเข้ามือหนูไหม
สวยมากเลย อันนี้มาพร้อมซิมการ์ดข้างหลังด้วยของแต่ละคนก็จะมีซิมมาให้ประจำเครื่อง
ใช่ครับเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่
อ๋อเป็นเบอร์
เป็นเบอร์ใหม่เลย
ก็คือฟรีหรือว่า
เบอร์ได้ด้วยสี่ตัวท้าย
อุ้ยสีตัวไทยเลือกได้เบอร์มงคล
ต้องไปดูดวงก่อนเนาะเลือกเบอร์ก่อนเนาะ
น้องนัทลูกค้ามารับแล้ว
ครับผม
อยากเห็นหน้าโทรศัพท์ใกล้ๆเนี่ยอ่ะขอเปิดได้ไหมคุณพี่ขอเปิดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อยากเห็นอันนี้สีอะไรคะเนี่ย
สีทองครับผม
สีทองอาราม
สวยมาก
สวยมากเลยอะเหมาะกับพี่มากเลย สวยมาก อยากให้ทุกคนเห็นชัดเจนนะคะเนี่ยสีทองมันแบบมันอลามจริง ๆ เลยอ่ะ ดูสิ น้องนัทมีอะไรพิเศษให้สำหรับคนไทยบ้างนะ
ก็มีเคสใส แล้วก็ฟิล์มกันรอยครับ
และฟิล์มกันรอย
ที่เป็นกระจกนะครับ
ให้ฟรีนะคะ
ให้ฟรีนะครับ
สำหรับลูกค้าที่มาใส่มือถือกับร้านตามนัดนะ
โปรโมชั่นตอนเนี้ยดีมาก คือแบบว่าเราจ่ายแค่130กว่าๆซึ่ง 1 เราได้โทรศัพท์ด้วย 2 คือเราได้ใช้เน็ตฟรี 500 จิก 3 คือเราโทรกลับไทยได้ฟรี คือโปรโมชั่นนั้นน่าสนใจมาก แล้วก็ด้วยความที่เป็นร้านคนไทยด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการ communicate เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าร้านที่เราจะไปร้านฝรั่งเพราะว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ยเราแค่เดินมาที่ช็อปได้เลย
ค่ะ
สวัสดีครับผมนัดจากร้านตามนัดนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลมือถือทุกอย่างนะครับผมจ่ายมือถือซ่อมมือถือขาย accessory ครับผมฟิล์มกันรอยเคสทุกอย่างมีครับผม
โอเค
ก็ฝากด้วยนะครับ
ร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ Capital Square ครับผมชั้น 2 นะครับผม
เปิดปิดกี่โมงคะวันไหนบ้าง
เปิดปิด ตอนนี้อยู่ที่จันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเที่ยงถึง6โมงเย็นแต่ว่าถ้าเกิดใครจำเป็นจริงก็คือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับแล้วก็นัดเวลากันอีกทีนึงถ้าเกิดจะอยากจะมาเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคอ่ะขอช่องทางติดต่อค่ะ
IG นะครับผมก็คือตัวแอดตามนัดนะครับ TAMNAT 546นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี Facebook
ค่ะ
ก็เขียนไปเลยว่าร้านตามนัดนะครับ
โอเคแล้วก็
ไลน์แอดด้วยครับผมก็คือแอดตามนัดนะครับผมแค่นี้เองครับ
โอเค 3 ช่องทางนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ มาค่ะอีกรอบหนึ่งยังไม่จบนะเมื่อกี้จะออกไปจากร้านแล้วยังไม่จบ
ไม่จบแล้วครับผม อ๋อมีครับ
เดี๋ยวก่อน คือสำหรับโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าจากตุ๊ดต่างแดนน่ะน้องนัทมีอะไรให้
ฮะ
ต้องมีอะไรให้ต้องมีน้องนัทให้อะไรพิเศษบ้างคะ
มีเหรอ โอ้ แถมสายชาร์จครับผม
อุ้ยแถมสายชาร์จ
ครับได้เลยครับผม
สายชาร์จใหม่เลยนะ
รุ่นเก่า
อ๋อรุ่นเก่าอ๋อไม่เป็นไรรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ได้เพราะว่าสายชาร์จมันสายชาร์จมีหัวด้วยไหมหรือว่า
มันยังได้เหมือนกันครับ ได้มีหัวครับผม
อุ้ยมีหัวเพราะว่ารุ่นใหม่อ่ะที่มันแถมมานะไม่มีหัวเพราะฉะนั้นหัวสำคัญมากนะทุกคนเอามาเป็นสายเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อหัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเอารุ่นเก่าก็ได้มันใช้งานก็ได้อุ้ยประทับใจมากเลยต้องเดี๋ยวขอกราบขอบพระคุณแทนทุกคนนะคะขอกราบขอบพระคุณน้องนัทแล้วก็ร้านตำนัดมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ต้องครับผม ครับผม โอ้ กราบต่ำมาก
เพราะฉะนั้นของพี่ก็ต้องได้ใช่ไหม พี่ขอสอง โอเคค่ะยังไงทุกคนนะคะฝากด้วยนะสำหรับร้านตามนัดฝากติดตามฝากสนับสนุนน้องนัทของเราด้วยนะคะวันนี้เรา2คน3คน4คนต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากด้วยครับผม ครับผม